คนลูกทุ่งชวนคุย
มาแล้วนะฮะดีเจพัฒน์อภิธนการนะครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์นั่นเองนะครับมาเริ่มต้นกันวันนี้แบบเอ๊ะมาได้ยังไงเวลานี้นะครับปกติจะเข้ามาบ่าย2ใช่ไหมจนถึง6โมงเย็นแต่วันนี้อย่างที่พี่ท็อปบอกนะครับมันจะมีอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนั่นเองนะครับเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนที่เขามีภารกิจเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็อาจจะดูแลกันยาวๆ <laughs> ทุกคนยาวมากตั้งแต่เวลานี้เลยครับจนถึง6โมงเย็นนะครับกี่ชั่วโมง เท่าไหร่7ไหมออฟเนาะ7นะ <laughs> อันนี้บอกเลยนะเป็นสถิติใหม่ล่าสุดนะฮะของตัวเองนะครับที่จัดได้แบบว่ายาวนานที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะมาพร้อมกับศิลปินที่หลายคนที่ตอนนี้ดูไลฟ์ทาง YouTube ช่องคนลูกทุ่งก็จะได้เห็นนะครับนั่งอยู่ข้างๆแม่ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยของเราคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีหลายๆคนบอกเฮ้ย รู้สึกคุ้นๆจังเลยดูทาง YouTube อ่ะเดี๋ยวเราไปต้อนรับกันหน่อยในช่วงเวลานี้กับคนลูกทุ่งชวนคุยครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย
อยู่ข้างๆกับดีเจพัฒนะฮะสวัสดีน้องเดียดารินด้วยจ้า
สวัสดีค่ะพี่พัดค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านเลยค่ะ
โอ้โห คือตอนแรกเนี่ยเจอกันแล้วก็แบบเอ๊ะ
ค่ะ
คุ้นๆไหมอ่ะเราเห็นชื่อเดียดาริน
อือหือ
ใช่ไหมใช่ไหมก็เลยถามน้องปรากฏว่าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่จริงๆด้วยนะครับ
<laughs> จ๊ะเอ๋
เอาไหนใครจำน้องเดียดารินได้พิมพ์เลขหนึ่งมาหน่อยพิมพ์เลขหนึ่งมาหน่อยนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยลุคของน้องอาจจะแบบว่าดูเซ็กซี่
<laughs> จ๊ะเอ๋ ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
คือจริงๆตอนนี้เราก็คือไม่ได้ลืมความเซ็กซี่หรอกค่ะพี่พัดแต่ว่ามันก็แล้วแต่งาน
เออ อ๋อ
แล้วแต่บางงานที่เราจะแต่งตัวแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะใช่
ยังไง แสดงว่างานของคนลูกทุ่งมันได้ดูเรียบร้อย
<laughs> นิดนึงนิดนึง
<laughs> มาอยู่กับดีเจพัทต้องเรียบร้อยด้วยนึง
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวครั้งหน้านี่คือฟึบมาเลย
<laughs> นี่ แสดงว่าเธอยังไม่ทิ้งความเซ็กซี่
<laughs> ใช่ค่ะก็ไม่ทิ้ง
ยังคงมีความเซ็กซี่อยู่
อื
ถือว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของเราไหม
มใช่ใช่ ก็เรียกได้ว่าแบบนั้นค่ะอืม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 
เพราะว่าแต่ละครั้งที่เราเจอเธอเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ
ก็จะเนี่ยศิลปินคนนี้มีความเซ็กซี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้อาจจะมาในลุคแบบที่เรียบร้อยนิดนึง soft ๆตามสภาพอากาศหรือเปล่า
ซอฟซอฟ ซอฟซอฟนิดนึง ใช่อากาศหนาวด้วย กลัวแอร์ด้วยอากาศหนาวด้วยใช่
<laughs> มันเริ่มเย็นๆเนาะ <laughs> นะฮะน้องเดียดารินนะฮะต้อนรับด้วยแล้วตอนนี้เธอมีซิงเกิลล่าสุดชื่อว่า
<laughs> ค่ะ นะจังงังค่ะ
ซึ่งเราได้เปิดทางคนลูกทุ่ง sound check กันไปแล้ว
อืม ค่ะ
หลายคนบอกว่าเพลงนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้เข้าไปดู MV ด้วยเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยถึงเพลงนี้มาเท้าความย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะอ้าวน้องเดียดารินเอ๊ะคุ้นๆเหมือนกับเคยออกซิงเกิลอะไรยังไงมาบ้างผลงานในอดีตครับ
อืม อือหือค่ะ คือตั้งแต่ที่เดียเข้าวงการเพลงเนี่ยเดียทำเพลงกับค่าย Sure Audio หรือว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
Sure Entertainment นั่นเอง
ครับ
ตอนนั้นก็จะมีซิงเกิลนอนกอดฉันฝันถึงคนอื่นนะคะที่ทุกท่านคุ้นเคย
รู้สึกประมาณสัก 9-10 ปีละ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้
ตอนนั้น19อ่ะตอนนี้เอ๊ะเท่าไหร่เอ๊ะ อุ๊บ
อุ๊ยอุ๊ย
เอ๊ะอุ๊บอุ๊บ
ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร
<laughs> ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เออ
ซอฟๆนะแล้วก็จะมีเพลงต่อจากนั้นก็คือเพลงคนไม่พิเศษ
ครับ อา
อื มใช่
แต่ละเพลงนี่คุ้นๆนะโดยเฉพาะตอนที่ออกกับชัวร์นอนกอดฉัน
ค่ะ ใช่นอนกอดฉันฝันถึงคนอื่น
นี่แหละนี่แหละคุ้นๆหลายคนลองเข้าไปดูนะครับย้อนหลังผลงานของเธอได้นะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นน้ำเสียงเป็นอย่างดี
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเนี่ยล่าสุดเห็นได้ข่าวว่าเพิ่งไปญี่ปุ่นมา
ใช่ค่ะไปร้องเพลงญี่ปุ่นค่ะ15 วันครึ่งเดือน
ไปทำอะไรครับ อา อันนี้เพิ่งกลับมาหมาดๆเลย
ใช่ใช่ใช่ล่าสุดนี่เอง
อา เป็นยังไงบ้างอะบรรยากาศที่นู่นแล้วก็การให้การต้อนรับ
จะบอกว่า ไปอันนี้เป็นครั้งที่สี่แต่ว่าเดียแค่ไม่เคยสัมผัสว่าญี่ปุ่นร้อนจริงๆหรอร้อนเหมือนเมืองไทยจริงๆหรออากาศหน้าร้อนเขาอะนะคะพอไปแล้วแบบร้อนจริง
จ้ะ อา อะฮะ ครับ อืม
ร้อนแบบอบอ้าวอะเหมือนด้วยแบบเหมือนทะเล
ครับ อะฮะ
ปกคลุมอะไรประมาณนั้น
คือความร้อนในญี่ปุ่นกับเมืองไทยเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
แตกต่าง
ของบ้านเรามันยังมีความชื้น
ใช่ใช่ของเขามันจะแบบว่าอ้าวๆอะอบอ้าวแบบ
ใช่ไหม เออ รู้สึกเหมือนร้อนกว่าบ้านเราไหม
เหนียวเหนียว จริงๆก็ร้อนพอๆกันแต่ด้วยความที่แบบเขาเรียกอะไรนะ
อืม มันมีความแตกต่าง
มีความแตกต่างประมาณนั้นค่ะ
อื มนะครับแล้วไป15วันนี้เป็นยังไงบ้างคือได้การตอบรับยังไงบ้างที่ญี่ปุ่น
ใช่ ได้การตอบรับดีเยี่ยมเลยค่ะแฟนเพลงแฟนเพลงจะทั้งคนไทยเอยหรือว่าจะเป็นต่างชาติเอยก็น่ารักทุกคนเลยแล้วก็แบบเนี่ยจริงๆเขาแบบอยากจะให้เดียไป
อืม ครับ อืม อะฮะ
ร้องเพลงต้อนรับปีใหม่เขาด้วยซ้ำก็
อ๋อ
request มาค่ะแต่ว่าเผอิญว่าเราก็มีติดงานด้วยเหมือนกัน
อ๋ออาจจะมีโอกาสไหม
มีก็มีก็หวังว่าจะมีโอกาสอีก
กำลังดูสเกลอยู่
ค่ะ
เออนะฮะดูเรื่องของวันเวลากันอยู่นะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้กลับไป
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับโอ้แสดงว่าเธอก็มีงาน
ก็แม่แม่ก็คิดถึง
นี่ไงนี่ไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบรู้สึกดี
ก็ได้ร้องแบบว่าเพลงบางเพลงที่แบบว่าแม่ๆก็ยังจำได้อยู่
ใช่ใช่ค่ะใช่
เนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เดียหายไปนะครับ
อือฮึ
คือหายไปจากวงการเพลง
ค่ะ
เราหายไปแล้วเราไปทำอะไรครับช่วงนั้น
ก็จริงๆก็รับงานเพลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็จะมีแบบ ถ่ายรายการนู้นนั้นนี้บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าจะดีลทางเรื่องหนังภาพยนตร์แต่ว่าบางทีเขาอาจจะยุ่งงานหลายๆอย่างเขาก็อาจจะแบบว่าเบรกเบรกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มค่อยว่ากันใหม่
อื ม ครับ อืม อื
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีแบบจะถ่ายอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะติดต่อฝากมาแล้วกัน
ม อืม นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าก็ยังอยู่ในวงการก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน
ใช่ ไม่ได้หายจ้าจ้าเอ๋มาแล้ว
นะครับ นี่นะครับก็เป็นคนที่แบบว่ารักในการร้องเพลง
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะอืม
นะครับเอ๊ะตอนที่เราอยู่ค่ายชัวร์เนี่ยตอนนั้นเราทำเพลงทั้งหมดประมาณกี่เพลงพอจำได้ไหม
ตอนนั้น10เพลงอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มชื่อปล่อยให้น้องคิดถึง
อืม ครับ 10เพลงในอัลบัมนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ปล่อยให้น้องคิดถึงนี่คือชื่ออัลบัม
ก็คือชื่ออัลบั้มแล้วก็มีเอ่อเป็นเพลงเพลงนี้ก็คืออยู่ในอัลบั้มด้วย
ครับ อืม
แต่ว่าก็มาตั้งชื่อหน้าปกอัลบั้มว่าปล่อยให้น้องคิดถึง
อ๋อ
ท่อนฮุกก็จะร้องประมาณปล่อยให้น้องคิดถึงปล่อยให้น้องฝันหวา
อา
นเพียงแค่นั้นคงไม่ผิดใช่ไหม
เออๆๆคุ้นไหมคุ้นไหมทุกคน เออๆๆๆคุ้นคุ้นอยู่คุ้นอยู่
อะไรอย่างนั้น <laughs> ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเพลงนอนกอดฉันฝันถึงคนอื่นก็คืออยู่ในอัลบัมนี้ด้วย
ฝันถึงคนอื่นใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
น่าจะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่าคนแบบคุ้นหูที่สุดไหมเพลงนี้
น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเป็นเพลงซิงเกิลเลย
ใช่ไหม อา
เพลงซิงเกิลแล้วก็จะมีจังหวะมาหน่อยก็จะเป็นเพลงคนไม่พิเศษ
คนไม่พิเศษ
ใช่แล้ว
เออคุ้นๆเหมือนกันนะเพลงเนี้ยเออไหนไหนยังไงเดี๋ยวขอสักหนึ่งท่อน
คุณไหม <laughs> อ่ะ คนไม่พิเศษหน้าตาเกรดเอก็ไม่ใช่เดินตามตลาดทั่วไปเห็นมีมากมายไม่ต้องเสาะหา
เออๆๆ เออคุ้น เออ
แต่ฉันรักเธอเป็นข้อเสนอที่ไร้ราคา เดี๋ยวจริงๆลืมร้องท่อนฮุกข้อหนึ่งเพราะฉันรักเธอ
นี่ไง <chuckles> เออ
ข้อสองฉันรักเธอมาก
ๆนี่คุ้นเลยคุ้นเลย
ข้อสามรักเธอมากมากใช่
ไอ้ข้อนี่แหละ เออนี่แหละ
ประมาณนั้น
โอ้ชื่อเพลงอะไรนะ
ใช่ใช่ คนไม่พิเศษ
กี่ปีแล้วเพลงนี้ พอๆกับนอนนอนกอดฉัน
ก็ นอนก็คือในอัลบั้มเดียวกันเลยใช่
อัลบั้มเดียวกัน เออ
ก็เกือบ10 ปีอ่ะ
เห็นไหมพอเธอร้องมาข้อ1ข้อ2นี่คือคุ้นเลยอะ
ใช่ไหม ใช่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 คุณเลย
เออนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะตอนนี้เรามาอยู่กับก็จะเรียกเป็นค่ายได้ไหมหรือว่าเป็นกลุ่ม
อ่าทางทีมของเราเนี่ยนะคะทางทีม Thai Tel Team
ดนตรี เป็นทีม อาไทเทลทีม
อ่าจะเป็น ชื่อช่องค่ะพี่พัด
ครับ
เป็นชื่อช่องของ YouTube Thai Tel Team นะคะ
อื ม ครับ
แล้วก็เราจะไม่ใช่ค่าย
อา
แต่เราจะทำกันเป็นแบบครอบครัว
อา
ประมาณนั้น
ไทเทลทีมนี่สะกดยังไงนะ
อ่า Thai Tel
THAI
ใช
นะทุกค่น TALE
อืม
แล้วก็รามาใช่ไหม
ราม่าใช่ค่ะ
RAMA เข้าไปดูได้นะครับนี่คือชื่อช่อง
ใช่ใช่ใช่ ชื่อช่อง
แล้วก็เป็นชื่อทีมของน้องเดียร์ดารินด้วย
ค่ะใช
นะครับซึ่ง
่
MV เพลงนี้นะครับที่เอาถามถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ก่อน
อือหือ
เออเป็นมายังไงเพลงนี้นะจังงังครับ
ก็อย่างเพลงนะจังงังเนี่ยนะคะจะเป็นเพลงเรียกว่าเป็นเพลงภาคต่อเป็นเพลงแก้ของเพลงณไหลหลง
หือ
จริงๆจะเป็นเพลงของผู้ชายมาก่อนเป็นเพลงแรกของ
อืมๆอา
โปรเจกต์นี้
ครับ
เพลงณไหลหลงเนี่ยวังผาเป็นคนร้อง
อะฮะ
ซึ่งวังผานี่ก็จะอยู่ในทีมของเราเนี่ยแหละ
อ๋อในทีมนี้เลย
เป็นพระเอกในทีมของเราอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ก็เป็นเพลงแก้เหมือนประมาณว่าอย่างณไหลหลงเนี่ย ผู้ชายก็เหมือนแบบ ไหลหลงผู้หญิงอยากจะจีบอยากจะเข้าหาประมาณนี้
อืม อะฮะ
แล้วเพลงนะจะงานก็เป็นภาคต่อของน้าไหลหลงก็คือแบบ
ๆครับ
รับรู้ว่าผู้ชายคนหนึงแอบมองแอบชอบเรานะ
เออๆๆ
แล้วเราก็แบบไม่เข้ามาสักทีเข้ามาสิเดี๋ยวไม่งั้นม้าจะคาบเอาไปกินนะเหมือนตามเนื้อเพลง
เออๆ เออๆ เฮ้ยแบบ
เนื้อเพลงของ ใช่ของเพลงนะจะงัง <laughs> โดนยังไงเอ่ย
ฟังแล้วโดนมากเลย <chuckles> ฟังแล้วโดน <laughs> โดนเหมือนเป็นว่าอะไรนะวังผาเหรอ
เออ
เออ
ใช่ประมาณนี้ก็แบบเออถ้าเธอไม่เข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยก็
จะจีบก็ไม่กล้า เออ
ผู้ชายอ่ะก็เลยจะคิดว่าเอ้ยผู้หญิงเนี่ยทำของใส่เราหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยสรุปของเพลงเลยก็คือผู้ชายก็แสบผู้หญิงก็แสบ
อ๋อเหรอ อา
ทำไมรู้ไหมทำของใส่กันทั้งคู่
ครับ อ้าว จริงเปล่ามีเรื่องของไสยศาสตร์เหรอ
จริง ประมาณนั้นก็คือเหมือนก็ทำเป็นตลกตลกอ่ะใน MV ก็คือถ้าใครอยากจะรู้ว่า
เออๆๆ
ภาพนะคะเนื้อเรื่องประมาณไหนก็อยากให้เข้าไปดู
ครับ
MV
เออโอ้อ๋อนี่ไงๆ
ได้ใช่ไหม
อ๋อนี่ไง <chuckles> เขาไม่บอกว่าดีดอะไรแบบใส่ดอกไม้ไง
<laughs>
<laughs> เออ
ใช่ใช่ใช่
ณเมตตา
นะเมตตานะจังงังเออ
โมกรุณาพุทธ <chuckles> เออ
เอาซี่เอาซี่อะไรอย่างงี้
เอาสิผู้หญิงก็ไม่เบา
ไม่เบาประมาณนั้น
ผู้ชายที่อยู่ใน MV ก็คือวังผาอ๋อก็คือเป็นภาคแรก
วังผา ใช่ค่ะ
นะครับแหมก็
ก็คือ
ถ้าย้อนกลับไปดูซีรีส์ภาคแรกแล้วก็ดูภาคนี้มันก็จะเหมือนกับว่าร้อยต่อกันไหม
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อื
จะเรียกว่าเหมือนจะเรียกว่าเหมือนถ้าเป็นละครก็จะหรือหนังอะไรเงี้ยเป็น
มนะครับ
the series คล้ายๆ
อาๆตอนที่1ตอนที่2ต่อเนื่องกันโอ้น่าสนใจนะครับ
อ่าประมาณนั้นใช่ อ่าน่าสนใจ
เพลงนี้ได้คำร้องทำนองอะไรยังไงครับตรงนี้ใครทำให้
ก็จริงจริงๆแล้วอ่ะเพลงเนี้ยนะคะเกิดขึ้นจากผู้ชายสามคนเลยหนุ่มหล่อเลยนะคะก็ที่อยู่เบื้องหลังก็จะมี
อืม ครับ
พี่ต๋องทวินเขาเครือ
ครับ อะฮะ
นะคะเขาเคยแต่งเพลงลองง้อมาก่อนสมัยก่อน
อ๋อ
เขาก็แต่งหลายๆเพลงที่ก็มีชื่อเหมือนกันใช่ใช่ใช่ในตอนนั้น
รอง้อนะครับเออเราคุ้นหูอย่างดี
อืม
จ้าชาลินีใช่ไหม
ใช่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 
เออนะครับเพลงนั้น
แล้วก็จะมีทางพี่สีเทียน
ครับ
แล้วก็พี่
ซึ่งวันนี้ก็มาด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็พี่สีเทียนนี่ก็อยู่ใน MV ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
พี่สีเทียนไปทำอะไรครับ <chuckles>
พี่สีเทียนก็เป็นคนเรียบเรียงเพลง
อืม
แล้วก็จะมีพี่เสือแดงสะอาดอีกคนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องดนตรี
อา ครับ
ประมาณนี้ด้วย
ซึ่งพี่สีเทียนก็อยู่ใน MV นี้ด้วยเห็นยืนดีดกีตาร์อยู่
ใช่ใช่เป็นไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยยืนหล่อๆกัน
เออเท่ๆเสื้อสีน้ำตาลวันนี้ก็ใส่ชุดนี้มาด้วยนะครับพี่สีเทียนโชว์ตัวได้นะครับ
ใช่ไหมคะ โชว์ตัวหน่อยมาละเร็วเร็วเร็วนิดนึงค่ะ
พี่สีเทียนเชิญเลยครับ โอ้โฮแว่นดำแว่นดำอำพรางมาเลยนะครับ
<laughs> อืม
สวัสดีพี่สีเทียนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สีเทียน
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มีส่วนร่วมในเพลงนี้
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะครับเป็นท่านหนึ่งด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมใน MV ด้วย
ใช่ค่ะ
เราเห็นหล่อๆนี่คือดีดกีตาร์ข้างหลังนี่คือพี่สีเทียน
หล่อๆเนี่ยจริงๆหล่อทุกคนค่ะว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
<laughs> คือไม่มีใครด้อยไปกว่ากันนะพี่นะ
<laughs> อ่าใช่อย่ายอมกันค่ะอย่ายอมกันนะคะ
อืมนะครับ
อืม
แหมก็คือเพลงนี้ก็เรียกได้ว่ามีการ featuring กับวังผา
ใช่แล้วค่ะ
เออนะครับทำออกมาคาดหวังอะไรยังไงกับเพลงนี้บ้างครับ
ใช่ใช่ ถามว่าจริงๆอ่ะหลังมาเราไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือเป็นงานใดๆก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้คำว่าคาดหวัง
อืม ครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักทำให้ดีที่สุด
อ
เท่านั้นืแต่ว่าเรียกว่าไม่คาดหวังแต่เราแอบหวังละกันนี่แอบหวังแล้วแบบฝากเนื้อฝากตัวนะคะนี่
ม ครับ นี่ไงนี่
น้องเดดารินกลับมาแล้วนะคะฝากผลงานด้วยนะคะนี่เป็นการอ้อนมากกว่า
ครับ นะฮะ ไม่เบาไม่เบา <chuckles> ไม่เบาเลยแหละเดี๋ยวให้พี่สีเทียนพูดถึงน้องวังผานิดนึงดีกว่านะครับซึ่งเป็นพระเอก
อืม
MV ด้วยแล้วก็ได้มา featuring ในเพลงนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับตัวน้องวังผาครับ
ครับก็ น่ารักครับ ของวังผาเนี่ยเขาจะ เก่งเป็นคนร้องแล้วก็
อา
เก่งในเรื่องของแรป
อื
เพลงนะจังงังเนี่ยก็เขาก็ได้เขียนแรปขึ้นมาด้วย
ม อ๋อครับ
ครับแต่งแรปแต่งอะไรเลย
อ๋อเขียนเขาเป็นคนเขียนเองเลยเหรอครับพี่
เป็นคนแต่งใช่ครับ
เป็นคนแต่งเพลงนี้เลย
เป็น
แต่งท่อนนั้นท่อนแรป
ท่อนแล้ว
ท่อนแรปวังผาเขาจะเป็นคนแต่งเองครับเป็นคนแต่งโดยได้บีบมาจากคุณต๋องทวิน
อ๋อ
อืม
อะฮะ
คุณต๋องทวินเขาจะเป็นคนเขียนเนื้อแล้วก็บีบว่าเพลงนี้อยากได้เป็นแรป
อืม
ก็ส่งให้วังผาครับเป็นคนแต่ง
ครับ
เอาคำว่ามุ้งมิ้งอะไรเอ่ยต่างๆที่อยู่ในนั้นนะฮะ
เออๆๆ
ให้วังผาเขาจัดเรียงกัน
ๆอา
เป็นคนที่มีความสามารถมากครับ
โอ้
<laughs>
ก็เป็นเด็กรุ่นอายุเท่าไรนะครับ ประมาณ
อ่า
ดูยังรุ่นๆอยู่เลยอะ
ก็ประมาณมากกว่าเดียอาจจะ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋อใช่ไหมเออเก่งเนาะนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
อืม
เดี๋ยวเราให้ไปฟังเพลงนี้กันก่อน
ค่ะ
นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของนกเดียดาริน featuring กับน้องวังผากับนะจังงังแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่วงท้ายครับ
ค่ะ
เอ๊ะเหมือนใครมองฉันจึงหันกลับไปหา สบตาเธอเจอจังจังเกิดนะจังงัง ฉับพลัน เธอส่งยิ้มมาแสนหวานฉันยิ้มรับไมตรีรู้สึกดีมีต่อกัน โมเมนต์นั้นทำเป็นเรื่องยาว กล่าวหาว่าฉัน นั้นคงจะเล่นของลงหน้าหน้าทองสักยันมาหรือเปล่า ทำเธอหลงไหล ไฟพาเสน่ห์สาว ตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม เพราะฉันนั้นคือผู้หญิงเรื่องจริงนั้นหวั่นไหว หากมีใครเข้ามาแค่แล้วหัวใจจะแพ้ทุกครา ถ้าคิดจะบอกรัก ยึกยักเอาแต่กลัวจะเอาชัวคงจะช้า มาก็คงจะคาบเอาไป กิน กล่าวหาว่าฉัน นั้นคงจะเล่นของลงหน้าหน้าทองสักยันมาหรือเปล่า ทำเธอหลงไหล ไฟพา เสน่ห์ซึ้งตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม
นะจังงังเธอช่างน่ารักละมุตะมิแค่เพียงได้สบตาเธอก็ใจละลายและฉันคนนี้จะท่องนะโมพุทโธพุทธังและสารนังกัจฉามิและต่อให้ไม่มีมนต์มาบังก็ยังจะรักเธอคนดี WP เธอคือสตรีที่งามนักเวลาที่เขินในยามทักเธอเป็นดังกับเจ้าหญิงที่หลุดมาจากนิยายรักที่เห็นไม่เขินไม่อายนักข้างในนี่เขินแต่ตายชัดและหากว่าเธอนั้นเป็นเจ้าหญิงฉันอยากจะเป็นเจ้าชายนะ
กล่าวหาว่าฉัน นั้นคงจะเล่นของลงหน้าหน้าทองสึกยันมาหรือเปล่า ทำเธอหลงไหล ไฟพาเสน่ห์ซึ้งตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม ทำเธอหลงไหล ไฟพาเสน่ห์ซึ้งตกหลุมรักเราหัวปักหัวปั๊ม
โอ้มีทักทายมาเยอะเลยครับ มีบอกจำได้พิมพ์หนึ่งเข้ามาเนี่ยน้องจิ๊บบอกจำได้น้องเดีย
ค่ะ
นี่ <laughs> มีจำไม่ได้ก็มี อันนี้ก็เข้าใจบางคนอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าน้องเดียเนี่ยเขาก็แบบว่า
<laughs> ใช่
คือไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกนะครับก็อยู่ในวงการเพลงตลอดแล้วเธอก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ กลับมาแล้วจ้านะคะอืม
นะครับ เดี๋ยวคุยถึงเพลงเมื่อสักครู่ก่อนนะจังงังไปถ่าย
ค่ะ
MV ที่ไหนครับ
ณจังงังเราถ่ายกันที่ตลาดราชพฤกษ์ตลาดคลองเลค่ะ
อื มตลาดคลองเลที่ราชพฤกษ์
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยแถวนั้นตลาดเยอะ
ตลาดเยอะ
ที่แบบบรรยากาศดี
โอ้แล้วจะบอกว่าตลาดเนี้ยจริงๆแล้วคือถ้าเห็นในตอนเวลากลางคืนเนี่ยจะคือแบบโห
ๆอ่ะฮะ
feel ดีเลยแหละค่ะ
ใช่ไหมหน้าหนาวนี่แบบดีมากนะบรรยากาศเข้ากันเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้ล่าสุดก็คือเราไปทำงานกันแล้วก็ได้นั่
อา
งแบบรับลมชมวิวก็โอเคนะคะคนเยอะเลยแหละที่
เออ ครับ
ตลาดที่นั่น
ลองแวะไปเที่ยวกันได้นะแฟนๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือมันเริ่มต้นมาจากซิงเกิลแรกนะครับซิงเกิลแรกคือเพลงอะไรนะ
ณไหลหลง
ณไหลหลงนะทุกคน อันนี้เป็นซิงเกิลที่2ก็คือมันเป็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
Music Story
ใช่แล้วค่ะ
ที่มันต่อเนื่องกันนะครับ
ใช่
แล้วยังไม่จบเท่านี้
ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้เขาฮิตทำ Music Story เพื่อให้ได้ติดตามเหมือนเป็นละครสั้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็น MV ไปในตัว
ค่ะ
นะครับ ซึ่งณจังงังก็เป็นซีรีส์ที่2ก็ว่าได้
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะมีซีรีส์ต่อเนื่องจากณจังงังคืออะไรครับ
เพลงหอมรัก
ก็คือซิงเกิลนี้เลยนะ หอมรัก
อ่า
มันจะเป็นเรื่องราวยังไงอะหอมรักอะ
ก็ เป็นเหมือนแบบว่าอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยก็คือเริ่มมาเข้าใจกันเหมือนเริ่มลงตัวความรักเริ่มแบบอ่ะจะหอมหวานและอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อาๆอ๋อ ก็คือจากตอนแรกนี่บอกว่าเอ๊ะผู้ชายทำของหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม พอมาซีรีส์เนี้ยนะจังงังที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ที่เราได้ฟังไป
ค่ะ
คือทั้งคู่แสบทั้งคู่
ค่ะแสบทั้งคู่
พอมาหอมหอมหอมรัก
อือหือ
เป็นการแบบรักกันแล้ว
ก็รักกันแล้ว
มันก็น่าจะจบด้วยดีนะ
จบด้วยดีแล้วค่ะ
เออ
<laughs>
แล้วมันจะมีต่ออีกไหม
ถ้าต่ออีกก็อาจจะเป็นแบบบทเพลงเร็วอะไรประมาณนั้นก็อยากยังไงก็อยากให้รอติดตาม
อื ม อืมอุบไว้ก่อนยังหอมรักเนี่ยให้เดียเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็รายละเอียดของเพลงเนี้ยเห็นมี
อืมค่ะ
MV ปล่อยไปแล้วด้วย
MV ปล่อยแล้วด้วยค่ะ
ครับเป็นยังไงครับเพลงนี้
ก็ประมาณเหมือนเขาถ่ายก็เหมือนประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยอยู่แบบที่สูงอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็ผู้ชายแบบอยู่เถียงนา
เออๆที่สูงนี่คือกำลังจะกระโดดตึกแล้วด้วย
จะกระโดดเตะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไว้ นะคะ
ฐานะสูงส่ง
เออฐานะสูงส่งแล้วก็ผู้ชายก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออๆๆๆ
ลากย่าเหรอแบบว่าเออ
เออ เออ
ฉันอยู่
มองเครื่องบิน
อะไรป
ไม่บอกนะว่าใครมอง
ระเถียงนาเถียงนาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทีนี้ก็เหมือนแบบผู้หญิงก็คือ
<laughs> โอเค
ด้วยความที่ผู้ชายอ่ะเขาก็แบบว่าเออมารักมาชอบกันแต่จริงๆแล้วอ่ะทั้งคู่เนี่ยก็คือสรุปแล้วก็
อา
รักก็ชอบกันแล้วแหละแล้วผู้หญิงเนี่ยก็แวบมาหาผู้ชายที่เถียงนาก่อน
อา อาๆๆ
พร่ำพลอดกันอะไรประมาณเนี้ย
เออๆๆอุ๊ยชอบอะผู้หญิงมาหาผู้ชายก่อน
แสดงความรักกัน <laughs> เปรี้ยวเนาะ
เออ
แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วเออเป็นเล่นไป
ชอบชอบ เออๆเดี๋ยวนี้ผู้ชายขี้อายนะ
<laughs> นะคะแล้วก็ ผู้ชายขี้อาย
เอาจริงๆไม่ค่อยกล้า
ผู้หญิงเนี่ยเปรี้ยวกว่าแล้วอ่ะ
<laughs> ลีลาเยอะผู้ชายเออ
ใช่ใช่
อะไรยังไง
ใช่แล้วต่อจากนั้นก็คือแบบถ่ายกันก็มีแบบถ่ายที่เถียงนาอะไรประมาณนั้น feel ประมาณนั้นก็คือแบบเออฉันรักเธอเธอรักฉันเนาะเออแล้วต่อจากนั้นเหมือนกับผู้หญิงก็ไป
อ๋อเออๆๆนี่ อืม
ที่วังฉันบ้างแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปแล้วก็จริงๆแล้วเดียจะบอกว่าเป็นความที่เราภูมิใจในบรรยากาศและสถานที่มากๆค่ะ
เออๆ ครับ
เราไปถ่ายที่แพนโดล่ากันเขาใหญ่
อ๋อ
สวยมากๆก็คือยังไงก็อยากให้ลองไปดูที่ MV
อันนี้คือหอมรักนะครับ
ใช่
ตอนนี้ปล่อยไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากจะให้ดูแบบต่อเนื่องเลย
อืม
ณไหลหลงมาณจังงัง
อือฮึ
แล้วก็ไปที่หอมรักนะครับนี่คือ Music Story ที่ตั้งใจแค่ไหนอะครับ
ใช่ค่ะ ตั้งใจกันมากๆทุกเพลงอยู่แล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ซิงเกิลแรก แล้วก็คิดว่าจะเป็นความตั้งใจต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ นี่แหละ แล้วก็มาในช่วงที่บอกว่าอากาศมันเริ่มเย็น
อืม
อากาศมันหนาว
ค่ะ
มีนัยๆอะไรสำคัญหรือเปล่าเกี่ยวกับ MV ที่แบบปล่อยออกมาในช่วงบรรยากาศแบบนี้อะครับ
อืม MV เหรอคะ ก็เรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราอยากจะทำเพลงเร็วต่อพะคือให้ทันในช่วงก่อนปีใหม่
อืม
แล้วสามารถที่จะใช้ได้ในหลายๆเทศกาล
ครับ อ
อะไรประมาณนี้
ืม
ถ้าเกริ่นชื่อเพลงนิดนึงก็คือมีเธอทุกเทศกาล
เอาแล้วนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาแล้ว <laughs> ค่ะ
นะฮะคือให้มันเข้ากับได้ทุกอารมณ์ของทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าในแต่ละคนก็อาจจะมีเรื่องราวของชีวิตที่มันแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ก็อยากจะให้เข้ากับทุกๆชีวิตทุกๆคนได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ก็เหมือนประมาณว่าอากาศหนาวแล้วฉันก็อยากมีเธอทุกเทศกาลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เออนะฮะ นี่แหละได้เห็น MV อย่างนะจังงังเนี่ยคือมันเข้ากับบรรยากาศของช่วงหน้าหนาวด้วยความที่ว่า
ค่ะ
location ที่เราไปถ่ายด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งหอมหวนซึ่ง
อืม ค่ะหอมรัก
เดี๋ยวต้องฝากอ่ะหอมรักขออภัย <laughs>
<laughs> หอมหัวแล้ว
จะไปกาแฟและหอมหอมกลิ่นกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
ร้านกาแฟอยู่ตรงข้ามนะฮะก็มันก็จะเป็นบรรยากาศของความรักในช่วงแบบว่าเนี่ยทุกคนก็อาจจะแบบนึกถึงช่วงของฤดูหนาวเราเห็น location ของอย่างนะจังงังเนี่ยคือมันเข้ากับบรรยากาศของหน้าหนาวดีมากๆใช่
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ เข้าไหม ชอบไหมคะพี่พัด
ชอบเป็นคนชอบอยู่แล้วอากาศหนาวๆนะครับก็อยากจะให้แฟนๆฝากถึงอยากจะให้น้องเดียเนี่ยฝากถึงแฟนๆเกี่ยวกับทุกซิงเกิลแล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะมีต่อเนื่องจากหลังจากนี้ด้วยครับ
ชอบนะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะยังไงน้องเดียดารินนะคะก็กลับมาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ทำซิงเกิลต่างๆนะคะอย่างเช่นซิงเกิลเดี่ยวก็จะเป็นณจังงังนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีเพลงหอมรักซึ่งเป็นเพลงคู่ของเราเดียดารินกับวังผานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีบทเพลงสนุกสนุกเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นเพลงมีเธอทุกเทศกาลถ้าทำ MV ไว้ได้เราก็จะรีบปล่อยให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้วกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะมีผลงานโปรเจกต์ต่างๆยังไงก็อยากให้ติดตามที่ช่องไทเทลรามาแล้วกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ติดตามน้องเดีย
ครับ
เป็น part ส่วนตัวก็เดียดารินชื่อเฟซนะคะเดียดารินภาษาไทยเลย
อืมเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเลยนะทุกคนเดียดารินนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นการติดต่องานยังไงทักทายส่วนตัวก็ได้ค่ะนะคะเดียดารินภาษาไทย
อืม นะครับ
เนาะแล้วก็ เราจะบอกว่าจริงๆแล้วทางทีมเราเนี่ยไม่ได้จะทำแค่บทโปรเจกต์เพลงอย่างเดียวแต่เราเนี่ยข้างหน้าอาจจะเป็น
ครับ อืม
เขาเรียกว่าหนังเพลง
อา
ละครเพลงหนังเพลงประมาณนี้ถ้าอย่างสั้นประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ อา
เราก็อยากจะทำให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วย
คือรับทำ production ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
รับทำ production ด้วยก็ติดต่อมาได้มีหลายคนทักเข้ามานะครับบอกว่าเพลงเพราะมากๆพี่หนูพินบอกนะครับ
ใช่ อืมขอบคุณค่ะผ
<laughs> มีคนแซวนะครับแซวมาด้วยบอกว่าดีเจพัดขี้อายใช่เวลาอยู่กับสาวสวยอะไรแบบอย่างเงี้ย
ม <laughs>
<laughs> อย่างนี้แหละแต่ชอบนะ
จะยั่วๆหน่อยเหรอ
แต่ชอบนะเออจะยั่วๆนิดนึง
ค่ะ เอออืมอืม
เดี๋ยวนี้ผู้ชายยั่วเยอะ
ยั่ว <laughs> ผู้หญิงก็จะเปรี้ยวๆเลยใช่ไหมสมัยนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> นะฮะ
แต่ชอบอะไรนะคะแต่ชอบอะไรนะ
ชอบผู้หญิงเข้าถึง <laughs> ดีอ่ะเออน่ารักดีอ่ะนะครับอ่ะพี่หนูพินบอก
<laughs>
MV น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็บอกขอให้เพลงน้องเดียดังๆปังๆนะครับอื
ค่ะสา ธุ
ม นี่นะฮะมีทักทายเข้ามากันเยอะเลยเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นน้องเดียนะครับปรากฏตัวในกิจกรรมของคนลูกทุ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ในอนาคตนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่าตัวจริงสวยมากทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> นะครับ โอเค
เดี๋ยวก็จะย้วยบ้างแล้วเนี่ยค่ะจะย้วยไปใต้โต๊ะแล้ว
วัน อ่ะ ชอบชอบ
ค่ะ
อ่ะก็ฝากน้องเดียดารินด้วยนะครับกับซิงเกิลนี้นะจังงังและที่สำคัญก็คืออีกซีรีส์หนึ่งอีก
อืม
music series อีกซิงเกิลหนึ่งก็คือหอมรักด้วย
ค่ะ หอมรักค่ะไม่ใช่หอมหวนนะ
นะครับ ไม่ใช่หอมหวน
เดี๋ยวหอมกาแฟข้างๆอะไรเงี้ยเป็นหอมหวน
จ้ะ วันนี้ขอบคุณน้องเดียด้วยนะครับนะฮะขอบคุณ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่พัดมากๆเช่นกันค่ะ
นะฮะขอบคุณมากๆครับพี่
ครับขอบคุณครับ
นะครับนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆค่ะ
ครับนะฮะก็ฝากน้องเดียไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆในช่วงเวลาของคนลูกทุ่งชวนคุยขอบคุณน้องเดียครับปรบมือแย่ๆ
คนลูกทุ่งชวนคุย คนลูกทุ่งชวนคุย